วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวประคองโซ่ของร้านหนึ่งในตำนานให้ดูนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นแบบเกรดแบบแข็งนะครับ นี่ ส่วนแบบเดิมนะครับทุกคน เดิมๆจากรถนะครับ ก็สภาพเละประมาณนี้นะครับ โดนหินโดนอะไรกระแทกนิดหนึ่งก็เรียบร้อยครับ บิดหมดครับ ตอนนี้เห็นไหม แล้วก็ไอ้พวกยางพลาสติกอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ มันค่อนข้างที่จะเหนียว พอเหนียวปุ๊บนะครับ โดนโซ่เยอะๆปุ๊บมันก็จะฉีกอย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้จะเป็นแบบพลาสติกแบบแข็งแล้วก็ลื่นๆนะครับนี่ครับ จากร้านหนึ่งในตำนานครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคน ว่าจะออกมาสวยหรือเปล่านะครับ แบบนี้ไม่ไหวครับ พังหมดครับ เละหมด <laughs> ใช้รถแบบสุดยอดมาก มาดูสภาพตอนถอดออกมาครับ เหล็กค่อนข้างที่จะบางนะครับ แล้วก็ไอ้พวกแบบพวกเนี้ย ไอ้พวกยางพลาสติกเนี้ยค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ พออ่อนปุ๊บนะครับนี่ครับ โซ่เราก็จะไปโดนไอ้พวกน็อตอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้โซ่ของเราเสียนะครับ นี่แบบหนาแบบนี้ครับ เกรดแบบดีนะครับ ทุกคนสวยงามนี่ครับพังหมด ให้ดูครับ สภาพคือเละหมดนะครับ ไม่ทนโซ่เลยนะครับ อันนี้แบบเดิมๆจากโรงงานนะครับ มันไม่ค่อยทนนะครับทุกคน เกรดพลาสติกค่อนข้างที่จะแบบมันเหนียวๆยืดหยุ่นนะ เนี่ยพอโดนโซ่บ่อยๆมันก็จะพังแบบนี้นะครับ เราใส่แบบนี้กันดีกว่า หลังจากที่ใส่เสร็จนะครับโอ้ลื่นมาก ไม่เหมือนเดิมฝืดมาก อันนี้จะเป็นแบบเกรดแบบหนานะครับทุกคนเห็นไหม ตัวนี้แบบเกรดแบบหนา เดี๋ยวผมจะไปเทสว่ามันจะทนกับไอ้พวกแบบก้อนหินหรือเปล่านะครับ แต่แบบเดิมๆแบบนี้ครับไม่ทนเลยจริงๆนะครับเละหมดครับดูดิบางมากครับ นี่ครับเห็นไหมอลูมิเนียมอันนี้เกรดหนาเกรดแข็งนะครับ แต่ตัวนี้แบบบางครับ เจอหินเละตุ้มเป๊ะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไอ้ตัวยางแบบนี้มันเหนียวๆนะครับ พอมันโดนไอ้พวกแบบโซ่มันเสียดสีเข้าไปครับ ทุกคนมันก็จะทะลุแบบนี้ครับ พอมันทะลุแบบนี้ครับเห็นไหมมันก็จะไปกินไอ้พวกแบบน็อตนี่ครับพังหมดนะครับ ถ้ามันจะไปไอ้พวกน็อตเนี่ยมันจะไปเสียดสีโซ่เรานะครับทุกคนมันจะทำให้โซ่ของเราเสียนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยงามครับทุกคน สวยงามแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับแข็งแรงมากโอ้โหแข็งแรงแข็งแรง ถ้าใครสนใจครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านหนึ่งในตำนานได้เลยนะครับ